สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile ก็เข้าปลายเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม วันนี้จะมาเปรียบเทียบโทรศัพท์รุ่น vivo Y สอง เจ็ด สี่ จี ราคาเปิดตัวเมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้วครับ อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาน่าจะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ มีบวกลบอีกนิดหน่อย ก็จะนำมาเปรียบเทียบกับรุ่น Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า S ซึ่งเปิดตัวไปใหม่ๆครับ ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในเรื่องของราคาครับปลายเดือนตุลาคมน่าจะพอๆกันเลย ช่องของเราก็จะเป็นการเปรียบเทียบแบบง่ายๆ ก็จะเป็นการแกะกล่องเปรียบเทียบของแถม สเปคหน้าจอระบบปฏิบัติการ เปรียบเทียบกล้องถ่ายรูปรูปถ่ายต่างๆรวมถึงงานวิดีโอแล้วก็จะมีพวกกระดิ่งหรือว่าลำโพง
Galaxy เอ ศูนย์ ห้า เอสครับ ถ่ายได้ Full เอช ดีหกสิบ ครับ
และก็มีการทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ตครับ ทดลองชาร์จแบตเตอรี่ ก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานง่ายๆครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อ
จากกล้องหลังนะครับ vivo Y สอง เจ็ด ครับถ่าย
มาครับอย่างแรกเลยครับ แกะกล่องดูของแถมสำหรับ vivo Y สอง เจ็ด สี่ จี ของแถมครับก็จะจัดมาครบเลย เคสใสเข็มจิ้มซิม หัวชาร์จ สี่สิบสี่ วัตต์ สาย ยู เอส บี แบบ Type C ฟิล์มใสติดที่ด้านหน้าจอมาแล้วครับจากโรงงาน มาดูทางด้าน Samsung Galaxy เอ ศูนย์ ห้า เอส ก็จะเป็นจุดด้อยของยี่ห้อ Samsung นะตอนนี้ คือแถมมาเฉพาะสาย ยู เอส บี แบบ Type C to C และก็เข็มจิ้มซิมครับตรงนี้สำหรับในเรื่องของแถมครับ vivo Y สอง เจ็ด สี่ จี จัดมาให้ครบเครื่องกว่าในสิ่งที่จำเป็น ต่อมาครับมาดูรูปร่างขนาดและก็น้ำหนักสำหรับในเรื่องความสวยงามครับชอบใครชอบมันสำหรับวัสดุครับทั้งสองรุ่นทำมาจากพลาสติก ส่วนตัวอย่างสีครับสีดำก็จะเป็นออกตามด้าน vivo ก็จะออกแนวสดใสวิบวับหน่อยครับตรงนี้ ส่วน Samsung ก็จะออกแนวแนวสวยเรียบๆ vivo กล้องหลังครับจะมีอยู่สองตัว มาพร้อมกับแฟลช แอล อี ดี ส่วน เอ ศูนย์ ห้า เอส ครับกล้องหลังก็จะมีอยู่สามตัว มาพร้อมกับแฟลช แอล อี ดี นี่ครับเป็นการถ่ายด้านหลังกลางแจ้งกลางแดดนะครับตรงนี้ เอาให้เห็นกันชัดๆกันไปเลย มาดูด้านข้างของทั้งสองรุ่นครับก็จะเป็นปุ่มเร่งเสียงลดเสียง แล้วก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเป็นปุ่มเดียวกัน ทั้งสองรุ่นจะออกแบบมาคล้ายๆกัน มาเทียบด้านล่างของเครื่องทั้งสองรุ่น ก็จะเป็นช่องลำโพง พอร์ตชาร์จแบบ Type C เหมือนกัน ช่องไมโครโฟน แล้วก็จะเป็นช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรเหมือนกันเลยครับ ทั้งสองรุ่น มาดูด้านบนของเครื่อง ทาง vivo Y ยี่สิบเจ็ด ครับก็จะเป็นถาดซิม ไม่มีช่องไมค์ตัดเสียงรบกวน ส่วน Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า S ครับก็จะเป็นช่องไมค์ตัดเสียงรบกวนอยู่ด้านบน มาดูทางด้านถาดซิมครับ ทั้งสองรุ่นจะเหมือนกันเลยก็คือ ใส่ได้ซิมหนึ่งซิมสอง อีกช่องครับเป็นช่อง เอส ดี card หรือว่า Memory Card ครับใส่เพิ่มเติมได้เลย มาดูทางด้านน้ำหนักที่ชั่งจริงๆกันไปเลยครับตรงนี้ Y ยี่สิบเจ็ด สี่ จี หนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัม ส่วน Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า S ครับหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัม ก็จะหนักกว่า Y ยี่สิบเจ็ด สี่ จี อยู่นิดหน่อย การจับการถือครับแทบจะไม่ต่างกันเลย ต่อมามาเทียบความกว้าง ความยาว และก็ความบาง A ศูนย์ ห้า S จะหนาอยู่ที่ แปดจุดแปด มิลลิเมตร ซึ่งจะหนากว่า Y ยี่สิบเจ็ด สี่ จี อยู่ที่ แปดจุดศูนย์เจ็ด มิลลิเมตร A ศูนย์ ห้า S ครับเครื่องจะดูหนากว่า มาครับมาเปรียบเทียบเรื่องหน้าจอแสดงผล อย่างแรกทั้งคู่เป็นจอติ่งแบบหยดน้ำ แต่ติ่งหยดน้ำของ A ศูนย์ ห้า S จะดูแคบกว่า มาดูหน้าจอ A ศูนย์ ห้า S จอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว เป็นจอ พี แอล เอส แอล ซี ดี ส่วน vivo Y ยี่สิบเจ็ด สี่ จี เป็นจอ หกจุดหกสี่ นิ้ว เป็นจอ แอล ซี ดี ในเรื่องความละเอียดของหน้าจอ ทั้งคู่ Full เอช ดี Plus เท่ากัน มาดูข้อแตกต่างของหน้าจอครับ อย่างแรกเลยก็คือ Refresh Rate หน้าจอ A ศูนย์ ห้า S ให้ Refresh Rate มาอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ มากกว่า vivo Y ยี่สิบเจ็ด สี่ จี ให้มาแค่ หกสิบ เฮิรตซ์เดิมๆ สำหรับการจับการทัชสกรีนดูครับ ส่วนตัวชอบ A ศูนย์ ห้า S มากกว่า หลังจากที่ลองเข้าแอป TikTok แล้วก็ YouTube ดูนะครับตรงนี้ส่วนแอป TikTok ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเป็นการเปรียบเทียบคลิปต่อคลิป ต่อมาครับมาดูจุดเด่นของ vivo Y ยี่สิบเจ็ด สี่ จี ที่มีเหนือกว่า Samsung A ศูนย์ ห้า S ก็คือเรื่องความสว่างของหน้าจอ A ศูนย์ ห้า S ให้ความสว่างจออยู่ที่ ห้าร้อย นิต Y ยี่สิบเจ็ด สี่ จี ให้ความสว่างจออยู่ที่ หกร้อย นิต ค่ายิ่งสูงก็ยิ่งดีนะครับตรงนี้ก็จะจำเป็นตอนที่เราเล่นกลางแจ้ง ครับมาดูตัวอย่างหน้าจอแสดงผลที่เล่นกลางแจ้ง จากคลิปที่เห็นครับ vivo Y ยี่สิบเจ็ด สี่ จี จะดูสว่างกว่านิดหน่อย ก็ หกร้อย นิตครับ เทียบกับ ห้าร้อย นิตของ A ศูนย์ ห้า S มาครับมาเปรียบเทียบเรื่องระบบปฏิบัติการ ทั้งสองรุ่นครับมาพร้อมกับ Android สิบสาม เวอร์ชันล่าสุด vivo Y ยี่สิบเจ็ด ครับครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบสาม ส่วน A ศูนย์ ห้า S ครับครอบทับด้วย One ยู ไอ ห้าจุดหนึ่ง มาดูทางด้าน ซี พี ยู vivo Y ยี่สิบเจ็ด สี่ จี จะใช้เป็นตัว MediaTek Helio จี แปดห้า จี พี ยู จะใช้เป็นตัว Mali จี ห้าสอง เอ็ม ซี สอง ส่วน Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า S ซี พี ยู จะใช้เป็นตัว Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ จี พี ยู จะเป็นตัว Adreno หกหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบคะแนน AnTuTu ครับว่า ซี พี ยู รุ่นไหนจะทดสอบได้เยอะกว่ากัน Y ยี่สิบเจ็ด สี่ จี คะแนนรวมจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นหก หกพันเจ็ดร้อยแปด คะแนน ส่วนของ A ศูนย์ ห้า S คะแนนรวมจะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนน ก็ทั้งสองรุ่นครับทำงานได้ดีทั้งคู่ Samsung ได้คะแนนเยอะกว่านิดหน่อยครับตรงนี้ ต่อมาครับมาดูทางด้านแรมแล้วก็รอม ทางด้านแรมทั้งคู่เท่ากันอยู่ที่หกกิกะไบต์ สามารถปรับขยายแรมเพิ่มได้อีกครับสูงสุดจะอยู่ที่หกกิกะไบต์เท่ากันเลย ในส่วนความจำเครื่องทั้งคู่ให้มาก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์เท่ากัน มาครับมาดูตัวอย่างรูปถ่ายจากกล้องหลัง กล้องหลังตัวหลักของทั้งสองรุ่นครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเท่ากัน วาย สอง เจ็ด สี่ จี จะมีเลนส์ช่วยก็จะเป็นเลนส์ depth ครับอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ส่วน A ศูนย์ ห้า S ครับก็จะมีเลนส์ช่วยอยู่ สอง เลนส์ก็จะเป็นเลนส์ depth อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เป็นเลนส์ macro สำหรับถ่ายระยะใกล้ครับอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล มาดูตัวอย่างรูปถ่ายจากกล้องหลัง vivo Y ยี่สิบเจ็ด จะอยู่ฝั่งซ้าย Galaxy A ศูนย์ ห้า S ครับจะอยู่ฝั่งขวา สำหรับรูปนี้ครับชอบ วาย สอง เจ็ด สี่ จี มากกว่า ให้สีสันที่ดูสว่างสมจริงมากกว่า สำหรับรูปดอกไม้รูปนี้ครับ ส่วนตัวชอบ A ศูนย์ ห้า S มากกว่า สีสันของดอกไม้ครับจะดูเข้มดูคมมากกว่า รูปต่อมาเป็นรูปของใบไม้ สำหรับรูปใบไม้รูปนี้ครับชอบ A ศูนย์ ห้า S มากกว่า ภาพที่ถ่ายออกมาดูคมชัด สีสันเหมือนจริงมากกว่าครับตรงนี้ สำหรับรูปนี้ครับลองตัดสินใจดู สำหรับ vivo Y ยี่สิบเจ็ด ครับก็จะออกแนว Beauty ถ่ายแล้วสวยเลย ส่วน A ศูนย์ ห้า S ภาพที่ถ่ายออกมาจะดูเหมือนจริง สีผิวครับก็จะดูเข้มดูเหมือนของจริงไปเลย สำหรับรูปดอกไม้รูปนี้ ส่วนตัวครับชอบ A ศูนย์ ห้า S มากกว่า วาย สอง เจ็ด สี่ จี กล้องจะขาวไปนิดนึง จนดูสีขาวของดอกไม้ครับถ่ายออกมามันดูจ้าจนเกินไป ทั้งสองรุ่นครับมีโหมดถ่ายกลางคืน มาลองถ่ายรูปในที่แสงน้อยครับตรงนี้ สำหรับโหมดกลางคืนครับ A ศูนย์ ห้า S ดูสว่างกว่า แต่ดูแล้วครับรายละเอียดของวัตถุ อย่างเช่นเจ้าหมูครับ วาย สอง เจ็ด สี่ จี ดูคมชัดกว่า มาดูรูปถ่ายระยะใกล้ครับ ในการถ่ายเหรียญครับ A ศูนย์ ห้า S ทำได้ดีกว่า เพราะว่ามีเลนส์ macro มีโหมด macro ให้เลือกถ่ายระยะใกล้ครับตรงนี้ รูปต่อมาครับเป็นรูปนางแบบตัวน้อยคนเดิม รูปน้องนานนี้ครับ วาย สอง เจ็ด ก็จะได้แนว beauty แนวถ่ายแล้วขาวและสวยเลย ส่วน A ศูนย์ ห้า S ก็จะถ่ายออกมาได้ชัดเจนกว่า สีสันสมจริงมากกว่า สีผิวสีเสื้อครับก็จะออกแนวเข้มอมชมพู ตรงนี้ครับลองตัดสินใจเอานะครับ มาดูทางด้านการซูม ด้านบนครับก็จะเป็น วาย สอง เจ็ด สี่ จี ซูม หนึ่ง เอ็กซ์ เทียบกับการซูม ห้า เอ็กซ์ ตรงกลาง แล้วก็รูปฝั่งขวาสุดครับเป็นการซูม สิบ เอ็กซ์ เท่ากัน ในเรื่องของการซูม Samsung A ศูนย์ ห้า S ครับดูคมชัดมากกว่า ต่อมาครับมาดูตัวอย่างรูปถ่ายจากกล้องหน้า ทั้งสองรุ่นมีความละเอียดกล้องหน้าอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลเท่ากัน รูปนี้ครับถ่ายในโหมดปกติ สีผิวก็จะออกแนวคนละโทนสี ทางด้าน vivo Y ยี่สิบเจ็ด สีผิวก็จะออกโทนแนวขาวเหลือง ส่วนของ A ศูนย์ ห้า S สีผิวก็จะออกแนวขาวอมชมพู ตรงนี้ครับลองตัดสินใจดูว่ารูปไหนจะสวยกว่ากัน มาดูอีกรูปครับเป็นรูปถ่ายของน้องนานิ ก็สีผิวก็จะออกโทนคนละโทนสี ส่วนอีกรูปครับก็จะเป็นรูปถ่ายจากกล้องหน้า กล้องหน้าของ Y สอง เจ็ด สี่ จี แล้วก็ A ศูนย์ ห้า S ครับ ก็จะออกในแนว Beauty Beauty ถ่ายแล้วริ้วรอยหายแน่นอนครับตรงนี้ สวยทั้งคู่ครับ สวยคนละแบบ ลองตัดสินใจดูเองนะครับตรงนี้
ครับตอนนี้กำลังถ่ายวิดีโอจากกล้องหน้าครับ ทางด้าน vivo Y ยี่สิบเจ็ด นะครับ อยู่ทางซ้ายมือนะ จะถ่ายได้สูงสุด Full เอช ดี สามสิบ นะครับ ทาง Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า S ครับ ถ่ายได้ Full เอช ดี หกสิบ ครับ อยู่ฝั่งขวา เป็นการทดลองไมค์ไปด้วยนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้เป็นการถ่ายจากกล้องหน้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เดินช้าๆดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ตอนนี้ลองหันหน้าให้แดดนะครับ ตรงนี้ดูดูดูสีสันของผิวหน้าชัดๆเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์
ต่อมามาเปรียบเทียบวิดีโอจากกล้องหลัง
ครับตอนนี้เป็นงานถ่ายวิดีโอจากกล้องหลังนะครับ vivo Y ยี่สิบเจ็ด ครับถ่าย Full เอช ดี สามสิบ นะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า S ครับถ่าย Full เอช ดี หกสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงเย็นนะครับแดดจัดๆเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ตอนนี้ยืนนิ่งๆนะครับ ดูสีสันของเครื่องเล่นนะ ดูสีสันของเครื่องเล่นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เด็กๆทำอะไรเด็กๆอ่ะลองเล่นชิงช้าดูสิอ่ะดูสีผิวนะครับ ดูสีผิว ทั้งคู่ไม่มีการสั่น โอ ไอ เอส นะครับ เดี๋ยวลองเดินดูนะครับ ตอนนี้เดินช้าๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ลองวิ่งช้าๆดูครับ วิ่งอยู่นะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่นะครับ
มาครับมาเปรียบเทียบเสียงกระดิ่งหรือว่าลำโพง ทั้งสองรุ่นที่ให้มาครับเป็นลำโพงเดียว มาสรุปในเรื่องลำโพงทั้งสองรุ่นเป็นลำโพงเดียว เสียงปรับได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน จากการฟังครับแทบจะพอๆกันเลยทั้งสองรุ่น มาครับมาทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ต โดยครั้งแรกเราจะทดสอบโดยการต่อ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ทดสอบ มาสรุปผลการทดสอบกันไปเลยครับตรงนี้ วาย สอง เจ็ด สี่ จี ดาวน์โหลดได้อยู่ที่ สี่สิบสองจุดสี่หก เอ ศูนย์ ห้า เอส ดาวน์โหลดได้เยอะกว่าอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดเจ็ด เมกะไบต์ per sec ส่วนในเรื่องการอัปโหลดครับ วาย สอง เจ็ด สี่ จี อัปโหลดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดสาม เมกะไบต์ per sec มากกว่า เอ ศูนย์ ห้า เอส ครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสาม เมกะไบต์ per sec การทดสอบครั้งที่สอง เราจะใส่ซิมเบอร์เดียวกันครับ ความเร็วอยู่ที่ สามสิบ เมกะไบต์ per sec เป็นซิมของค่ายทูทดสอบโดยใส่ทีละเครื่อง ก็จะมาเริ่มทดสอบจาก vivo วาย สอง เจ็ด สี่ จี กันก่อนเลย หลังจากทดสอบเสร็จครับ เรามาลองเข้าแอป YouTube กันดู ก็จะเป็นการจำลองเหมือนเราใช้งานจริงครับว่าลื่นดีหรือเปล่า ก็จะประมาณนี้นะนี่ครับ ลองเลื่อนฟีดต่างๆดู ต่อมาครับเราจะมาย้ายซิมไปที่ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ ห้า เอส แล้วก็จะมาเริ่มทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ตกันเลยครับ หลังจากทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ตเสร็จมาลองเข้าแอป YouTube ดูครับ มาดูความเร็วในการโหลดนะครับตรงนี้ ส่วนตัวครับมองว่า Samsung เอ ศูนย์ ห้า เอส จะดูลื่นกว่านิดหน่อยนะครับตรงนี้ มาสรุปผลการทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ตกันไปเลยครับ ในการอัปโหลดเฉลี่ย วาย สอง เจ็ด สี่ จี จะได้อยู่ที่ แปดจุดหกเก้าแปด เมกะไบต์ per sec น้อยกว่า เอ ศูนย์ ห้า เอส ครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าสาม เมกะไบต์ per sec ส่วนในด้านการอัปโหลด วาย สอง เจ็ด สี่ จี ครับจะอยู่ที่ หกจุดเก้าห้าสาม เมกะไบต์ per sec น้อยกว่า เอ ศูนย์ ห้า เอส ครับจะเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด เมกะไบต์ per sec ก็มาสรุปสำหรับการทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ตครับของเน็ตซิม เอ ศูนย์ ห้า เอส ครับทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ตได้เยอะกว่า มาครับเราจะมาทดสอบง่ายๆ ความเร็วในการโหลดแอปเข้าแอป โดยเราจะโหลดแอปพร้อมๆกันนะครับ เป็นแอปเป็นเกม ทั้งสองรุ่นสร้าง Gmail ใหม่ มาครับมาเริ่มกันได้เลย มาเริ่มจาก ไลน์ หนึ่ง สอง สาม ติดตั้งได้เลยครับ แอปที่สองก็จะเป็น Messenger ติดตั้งไปเลยครับ ก็จะติดตั้งพร้อมๆกันครับไปทีละแอปทีละแอป ก็จะมีพวกเกมใหญ่ๆอย่างเช่นพวก อาร์ โอ วี ครับ ก็ติดตั้งยาวๆไปเลย เดี๋ยวจะมาสรุปผลกันได้เลยครับ นี่ครับขณะโหลดแอป สังเกตว่า Samsung เอ ศูนย์ ห้า เอส โหลดได้เร็วกว่า ก็จะนำหน้า วาย สอง เจ็ด สี่ จี อยู่หลายแอปเหมือนกันครับตรงนี้ ก็มาสรุปไปเลยโหลดแอปโหลดเกมพร้อมกัน สิบ แอป Samsung Galaxy เอ ศูนย์ ห้า เอส ครับโหลดได้เร็วกว่า ต่อมาครับหลังจากติดตั้งแอปเสร็จเราจะมาลองเข้าแอปหรือว่าเกมพร้อมๆกันดู มาเริ่มจากเกม อาร์ วี กันไปเลยครับ ก็เข้าเกมครับ Samsung เอ ศูนย์ ห้า เข้าได้เร็วกว่า ต่อมาครับมาลองเข้าแอป YouTube กันดู เข้าแอป YouTube พร้อมๆกันครับ A ศูนย์ ห้า S เข้าได้เร็วกว่า พอเราเข้าแอป YouTube เสร็จครับ จะมาลองเล่นลองเลื่อนลองสัมผัสดู จากการลองทัชสกรีนลองฟีดต่างๆครับ ทั้งสองรุ่นครับเร็วใช้ได้เลย มาครับมาลองอีกแอปแอป TikTok นี่ครับ ลองเข้าไปเลย Samsung A ศูนย์ ห้า S ครับเข้าได้เร็วกว่า มาสรุปในเรื่องความเร็วในการโหลดแอป และก็การลองเข้าแอปดู Samsung A ศูนย์ ห้า S โหลดแอปติดตั้งและก็เข้าเกมได้เร็วกว่า
มาครับมาทดลองชาร์จแบตเตอรี่ สิบ นาที ก็จะเป็นชุดชาร์จแท้จากกล่องครับที่แถมให้ vivo Y ยี่สิบเจ็ด สี่ จี ชาร์จเร็วอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์ ส่วน Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า S ชาร์จเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ มาเริ่มจับเวลากันได้เลยครับ สิบ นาที ก่อนชาร์จครับเปอร์เซ็นต์ของทั้งคู่จะอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่ากัน มาครับมาสรุปผลการทดสอบกันได้เลย vivo Y ยี่สิบเจ็ด สี่ จี จาก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เพิ่มมาเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า S ครับเริ่มต้นจาก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เพิ่มมา ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ vivo Y ยี่สิบเจ็ด สี่ จี ชาร์จ สิบ นาทีบวกมาอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์เร็วกว่า Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า S ครับชาร์จ สิบ นาทีเพิ่มขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เปรียบเทียบเรื่องการชาร์จเร็ว vivo Y ยี่สิบเจ็ด สี่ จี ชาร์จได้เร็วกว่า ต่อมาครับเราจะมาทดลองความทนแบตเตอรี่ แบตทั้งสองรุ่นครับมีอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เท่ากันก่อนการทดลอง เราจะตั้งค่าแสง ตั้งค่า Wi-Fi ปรับเสียง ให้พอๆกันเลยครับสำหรับทั้งสองรุ่น เราก็จะเปิด YouTube ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วเราจะมาดูว่าแบตรุ่นไหนทนกว่ากันครับตรงนี้ มาครับมาสรุปผลการทดสอบกันได้เลย ก่อนเปิด YouTube ทั้งสองเครื่องมีแบตอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เท่ากัน ผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมงครับ แบตลดลงเหลือ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เท่ากันเป๊ะเลยครับ แบตทั้งคู่มีความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เท่ากัน เรื่องความทนแบตครับเสมอกันเลยครับตรงนี้ โทรศัพท์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อในเกรดราคาเดียวกัน ต่างก็มีจุดดีจุดเด่นกันคนละอย่าง เลือกเอาจุดเด่นไปตรงกับการใช้งานของเรา ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ